มอสหนองเสือ ภูมิใจเสนอ ผีเขมรเฝ้าป่า วิญญาณพยาบาท ให้เสียงภาษาไทยโดย มอสหนองเสือ ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน มอสหนองเสือ
หนึ่งสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์สยองขวัญ สิบเอกสมชายและพลทหารวิชัยก็ยังคงถูกภาพของศพที่ลุกขึ้นมาหลอกหลอนจนนอนไม่หลับ ทุกคืนที่หลับตาพวกเขาจะเห็นดวงตาแดงก่ำของผีดิบและเสียงโหยหวนอันน่าขนลุกนั้นคอยตามหลอน สิบเอกสมชายพยายามทำตัวให้เข้มแข็งที่สุด แต่ในใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยพลทหารศักดาไว้ได้ วันนี้มีทหารเกณฑ์ใหม่ย้ายเข้ามาประจำการในหน่วย เขาชื่อพลทหารเอกชัยหรือ ไอ้เอก เป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีที่เพิ่งเข้ามาประจำการได้ไม่นานและยังคงไร้เดียงสาต่อโลกภายนอก
อ่าพี่สมชายครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาประจำการในหน่วยนี้นะครับพี่ ผมได้ยินเรื่องแปลกๆมาด้วยครับพี่ เขาว่า แถวเนี้ย ผีดุมากอย่างนั้นเหรอครับพี่ เฮ้ย ไอเอก มึงจะพูดเป็นลางทำไมวะ แค่ความจริงมันก็หนักพอแล้ว เฮ้ย อย่าไปหวังมาเลยว่าไอเอก ไอพวกเรื่องไร้สาระน่ะ ไม่มีอะไรหรอกนะ
ทว่าในขณะที่น้ำเสียงของเขาพยายามข่มให้ดูนิ่งสนิทและราบเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ สีหน้าของเขากลับทรยศต่อคำพูดนั้นอย่างสิ้นเชิง ดวงตาของสิบเอกสมชายสั่นระริกอย่างเห็นได้ชัด แววตาที่เคยกร้าวแกร่งกลับดูหม่นหมองและวูบไหวราวกับเปลวเทียนที่กำลังจะดับลงท่ามกลางพายุ เขาจ้องมองไปยังพื้นดินเบื้องหน้าด้วยสายตาว่างเปล่าแต่ภายในหัวกลับเต็มไปด้วยภาพหลอนของศพที่บิดเบี้ยวซึ่งยังคงซ้อนทับอยู่บนความจริงที่เขาพยายามปกปิด กล้ามเนื้อบริเวณกรามของเขาถูกขบเม้มเข้าหากันจนขึ้นเป็นสันนูนเด่นชัดด้วยความเครียดที่พุ่งสูงถึงขีดสุด และแม้ว่าในขณะนั้นจะมีสายลมหนาวจากชายป่าพัดผ่านมากระทบผิวจนน่าขนลุกแต่หยาดเหงื่อเม็ดเป้งกลับผุดพรายขึ้นตามไรผมและขมับของเขาอย่างต่อเนื่องจนชุ่มโชก อาการฝืนยิ้มที่เขาพยายามทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพลทหารเอกชัยนั้นดูฝืดเฟือนและบิดเบี้ยวราวกับสีหน้าที่กำลังจะพังทลายลงเพราะแรงกดดันจากความจริงอันสยดสยอง มือของเขาที่เคยวางอยู่บนเข่าอย่างมั่นคงเริ่มสั่นเทาจนควบคุมไม่ได้ทำให้เขารู้สึกสับสนจนต้องรีบกำหมัดแน่นจนเล็บแทบจิกเข้าไปในเนื้อเพื่อสะกดกลั้นอารมณ์ เขารู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆจุกอยู่ที่คอหอยจนแทบจะหายใจไม่ออกทุกวินาทีที่ผ่านไปในความเงียบนั้นช่างบีบคั้นหัวใจ ราวกับว่าป่ามืดที่อยู่เบื้องหลังกำลังหัวเราะเยาะให้กับคำโกหกคำโตของเขา
เสือพรานตัวหนึ่งเรียกศูนย์วิทยุ เสือพรานตัวหนึ่งเรียกศูนย์วิทยุ ได้ยินไหม ทราบแล้วเปลี่ยน ศูนย์วิทยุนี่คือเสือพราน
เขากรอกเสียงที่พยายามทำให้ดูนิ่งที่สุดลงไป ไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงตอบกลับจากปลายสายที่แหบพร่าและเต็มไปด้วยสัญญาณรบกวนก็ดังสวนกลับมา
เสือพรานศูนย์หนึ่งทราบแล้วนี่คือศูนย์วิทยุ มีคำสั่งจากกองบังคับการ ให้คุณเคลื่อนกำลังทั้งหมด กลับไปตรวจสอบพิกัดเดิมทันที ย้ำ พิกัดเดิมจุดปะทะเดิม เมื่อหนึ่งอาทิตย์ก่อน มีรายงานมาว่า มีการเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติ ทราบแล้วเปลี่ยน
สิบเอกสมชายชะงักไปครู่หนึ่งกรามของเขาขบเข้าหากันจนเป็นสันนูน แววตาที่จ้องมองผ่านกระจกหน้ารถสั่นระริกเมื่อนึกถึงภาพศพในป่านั้น
เออได้ยินแล้ว เสือพรานศูนย์หนึ่งทราบแล้ว กำลังเตรียมตัวออกเดินทาง เลิกกัน โอ้ย เวรเอ้ย จุดปะทะเดิมอย่างนั้นเหรอ ไปตายตัว ที่นั่นนะ มันไม่ใช่ ที่ของคนแล้วนะเว้ย นี่ ตั้งใจจะส่งพวกกูไปตายกันหมดหรือไงวะ บัดซบไว้
เขาทุบพวงมาลัยรถเบาๆด้วยความอัดอั้นก่อนจะหันไปสบตากับพลทหารวิชัยและเอกชัยที่นั่งหน้าซีดอยู่ข้างหลัง แล้วจึงเหยียบคันเร่งให้รถจี๊ปทะยานฝ่าความมืดมิดมุ่งหน้าสู่จุดนัดพบที่ความตายกำลังรอคอยอยู่ บนรถจี๊ปที่สั่นสะเทือนอย่างหนักขณะแล่นไปตามหลุมบ่อของถนนลูกรังอันทุรกันดาร กลิ่นดินโคลนที่ชื้นแฉะและใบไม้เน่าเหม็นเริ่มปะปนมากับกลิ่นสาบสางบางอย่างที่ชวนให้รู้สึกพะอืดผะอม บรรยากาศรอบข้างมัวซัวราวกับโลกทั้งใบกำลังถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกสีเทาหนาทึบที่มองไม่เห็นก้นบึง สิบเอกสมชายกำพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดที่หลังมือปูดโปนขึ้นมาเป็นสัน แววตาจ้องมองตรงไปยังถนนข้างหน้าด้วยความรู้สึกที่พร่าเลือน ท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ที่ครางกระหึ่มตัดกับความสงัดของป่าลึก เขารู้สึกเหมือนรถคันนี้กำลังพาพวกเขามุ่งหน้าเข้าสู่ปากทางของขุมนรกที่ไม่มีวันหวนกลับ เหงื่อการไหลซึมตามแผ่นหลังจนเสื้อเครื่องแบบแนบเนื้อ แม้ลมจากภายนอกจะพัดเข้ามาปะทะหน้าแต่มันกลับไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเย็นลงเลยแม้แต่น้อย ทุกครั้งที่ล้อรถบดขยี้กิ่งไม้แห้งจนเกิดเสียงดังเปรี้ย ใจของเขาจะกระตุกวูบด้วยความหวาดระแวงว่านั่นอาจเป็นเสียงกระดูกของใครบางคนที่กำลังถูกเหยียบย่ำ ความอึดอัดที่สั่งสมมานานทำให้เขาเริ่มหายใจติดขัด หัวใจเต้นรัวแรงชกเข้ากับแผงอกจนเจ็บปวด ความกดดันมหาศาลบีบคั้นจนเขาต้องอ้าปากสูดอากาศเข้าปอดลึกๆแต่กลับพบเพียงความเงียบงันที่เยือกเย็นพุ่งเข้าสู่ร่างกายราวกับว่าอากาศรอบตัวถูกวิญญาณร้ายสูบไปจนสิ้น
เฮ้ย เชี่ยเฮ้ย ทำไมต้องไปที่นี่อีกแล้ววะ ทำไม ทำไมต้องเป็นกู ครับพี่สมชายครับ เมื่อกี้ พี่ บ่นอะไรคนเดียวอย่างนั้นแหละครับพี่ เฮ้ย เปล่าเปล่า ไม่มีอะไร
เขาพึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและแหบพร่า ราวกับคนสิ้นหวังที่กำลังตัดพ้อต่อโชคชะตา แววตาจ้องมองผ่านกระจกหน้าออกไปในความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุด ทุกยอดไม้ที่ไหวเอนตามลมดูเหมือนมือที่เน่าเปื่อยกำลังกวักเรียกพวกเขาให้เข้าไปหา และความมืดมิดที่รออยู่เบื้องหน้านั้นดูราวกับหลุมดำขนาดใหญ่ที่พร้อมจะเขมือบรถจี๊ปทั้งคันให้หายวับไปโดยไม่เหลือร่องรอยใดๆ
เฮ้ยพี่สมชายครับ ผมไม่อยากมาที่นี่เลยครับพี่ เฮ้ย กูก็ไม่อยากมาเหมือนกันนะวิชัย แต่จะทำยังไงได้ มันเป็นคำสั่งจากเบื้องบนนะ ที่ให้เราต้องมาปฏิบัติการ เฮ้ย ทำไมอย่างนั้นล่ะครับพี่สมชาย เฮ้ย ไอเอก มึงก็จะถามพี่เขามากสิวะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เราเสียคนไปคนหนึ่งในหน่วยอะสิ พี่เขาก็เลยรู้สึกผิดมาตลอดอะ
เมื่อมาถึงจุดนัดหมายพวกเขาลงจากรถจี๊ปและซุ่มตัวในบังเกอร์ที่เคยใช้เป็นที่กำบังในศึกคราวก่อนก่อนความเงียบที่ไร้เสียงนั้นน่ากลัวกว่าเสียงปืนหลายเท่านักทหารทั้งสามคนต่างจ้องมองไปในความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุด จู่ๆสิบเอกสมชายก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่หลังต้นไม้ต้นหนึ่งที่ห่างออกไปประมาณสิบเมตรแต่ครั้งนี้ไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าเหมือนศพในครั้งก่อนมันเป็นการเคลื่อนไหวที่ดูเป็นธรรมชาติกว่ามาก
เฮ้ย พวกเราเงียบไว้ เงียบไว้ หมอบลง หมอบ มีอะไรอย่างนั้นล่ะครับพี่สมชาย นั่น มึงเห็นไหม กูเห็นมีอะไรอยู่ตรงนั้น เฮ้ย พี่สมชาย ผม ผมเห็นด้วยครับพี่ เบาๆหน่อยไอ้เอก ไอ้พวกทหารเขมรเนี่ย เขมรแน่นอน เล่นแม่งเลย อย่างคอนวิชัย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไว้ เราจะรู้ว่าพวกมันมีกันกี่คน
เงาตะคุ่มตะคุ่มนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนมองเห็นได้ชัดเจนเป็นเงาของทหารสองนายที่กำลังเดินเข้ามาหาบังเกอร์ของพวกเขา ทันใดนั้นเองหนึ่งในทหารเขมรก็พูดขึ้นด้วยภาษาไทยที่สำเนียงแปลกประหลาด แต่คำพูดนั้นชัดเจนยิ่งกว่าเสียงระฆังที่กังวานในหัวใจของพวกเขา
พวกมึงอยู่ในนั้นใช่ไหม กูรู้นะ เฮ้ย เว้ยเฮ้ย มันรู้ได้ไงวะ
อีกคนหนึ่งพูดต่อด้วยน้ำเสียงแหบพร่าและเย็นเยือกราวกับมาจากใต้หลุมศพ ใบหน้าของพวกมันในยามที่ต้องแสงจันทร์นั้นซีดเซียวราวกับคนตาย ดวงตาสีแดงก่ำลุกโชนไปด้วยไฟแค้นที่ไม่มีวันมอดดับ
ทำไม ทำไมมึงไม่เอากูไป พวกมึงยิงกู แล้วทำไมถึงไม่เอาศพกูไปด้วย พวกมึงดูถูกกู เย้ พี่ ผี ผีจริงๆด้วยพี่ เฮ้ย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ผม ผมไม่สู้กับผีเว้ยไม่เอาแล้ว พวกมึง จะต้องตายในที่ที่พวกกูตาย และพวกมึง จะต้องเน่าไปพร้อมกับพวกกู
ทันใดนั้นเองทั้งทหารเขมรทั้งสองก็วิ่งเข้าใส่บังเกอร์ของพวกเขาด้วยความเร็วที่เหนือมนุษย์ ดวงตาของพวกมันแดงก่ำราวกับมีเลือดไหลออกมา
เฮ้ย บ้าเฮ้ย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ยิง ยิงเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
กระสุนปืนถูกระดมยิงใส่ร่างของทหารผีเหล่านั้น แต่กระสุนดูเหมือนจะไม่มีผลพวกมันยังคงวิ่งเข้ามาเรื่อยๆอย่างไม่ลดละ
พี่สมชาย พี่ ลูกปืน ทำอะไรไม่ได้พี่ มันยังไม่เข้าเลยอ่ะ ไม่มีประโยชน์อ่ะ ผมว่า มัน พวกมันพวกมันโดนคุณไสยแน่เลยพี่ ไสยศาสตร์บ้าบออะไรบ้า ไม่มีทางเลือกแล้วเว้ย ตอนนี้ยิง ยิงอย่างเดียว มาอย่างเงย พี่สมชาย ผมไม่เอาแล้ว ผมผมผมอยากกลับบ้านเลยพี่ ไม่มีทางเลือกแล้ววิชัย
ในขณะที่สิ้นหวังทหารผีตนหนึ่งกระโดดข้ามบังเกอร์มาได้และพุ่งเข้าใส่พลทหารเอกชัย แต่จังหวะเดียวกันนั้นเองสร้อยพระที่ห้อยอยู่ที่คอของเอกชัยก็ส่องประกายแสงออกมาเล็กน้อยทำให้ผีตนนั้นร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและถอยหลังไปเล็กน้อย
เฮ้ย เฮ้ยไอเอก มันสร้อย สร้อยมึง พี่ มันมันร้อนอ่ะพี่ มันได้ผลอ่ะ มันมันกันผีได้พี่ มันได้การละ งั้นสร้อยมึง เอามาให้กูเร็ว พี่สมชาย พี่จะทำอะไรอ่ะ บอกให้เอามาก็เอามาสิวะ
สิบเอกสมชายเห็นโอกาสเขากระโดดเข้าแย่งสร้อยพระจากคอของพลทหารเอกชัย แล้วเหวี่ยงมันใส่ทหารผีอีกตนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาถึงตัวมัน
นี่มันอะไร แสง แสงบ้าอะไรวะเนี่ย ข้าร้อนร้อน
มันร้องด้วยความเจ็บปวดและล้มลงไปคลุกคลานกับพื้นดิน
นี่นี่แหละ คือวิธีจัดการกับพวกมัน เฮ้ย เร็วเข้า เอาของดีมาช่วยกัน
พวกเขาสามคนรวมตัวกันและใช้ของดีที่สวมติดตัว ไม่ว่าจะเป็นสร้อยพระหรือแม้แต่ผ้ายันที่ย่าของพลทหารวิชัยเคยให้มาในการขับไล่ผีเขมร
อย่าบอกว่า ผ้ายันเนี่ย จะคุ้มครองมึง จากสิ่งอัปมงคลทั้งปวงเฮ้ย นี่นะมึง
เมื่อของดีเหล่านี้เข้าใกล้ตัวผีเขมร ร่างของพวกมันก็เริ่มสลายกลายเป็นเถ้าธุลีไปในอากาศ และทันใดนั้นความเงียบสงัดก็กลับมาปกคลุมป่าอีกครั้ง ทั้งสามคนมองหน้ากันด้วยความโล่งใจ แต่ในแววตาก็ยังคงมีความหวาดกลัวที่ฝังลึกอยู่
รอดแล้ว พวกเรา รอดกันแล้วละวะ เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลย จำไว้นะพวกมึง ในสนามรบเนี่ย ไม่ได้มีแค่ ศัตรู ที่เป็นคนเท่านั้นนะ มันมีอะไรหลายอย่าง จำไว้ จงอย่าประมาทในสนามรบเป็นอันขาด พี่สมชาย แล้ว เรื่องนี้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้น ของ เรื่องราวทั้งหมดหรือเปล่าครับพี่ กูไม่รู้หรอกไอ้วิชัย แต่ที่แน่ๆเรื่องนี้ มันคงยังไม่จบลงง่ายๆ เหนื่อยชิบหาย เฉย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ แล้วทหารทั้งสามจะเป็นอย่างไรต่อไป พวกเขา จะได้ประสบพบเจออะไรอีกต่อไป อย่าลืม มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเขากันได้ในภาคสามนะครับ แล้วมีใคร อยากรับฟังและรับชมภาคต่อกันบ้างไหมครับ หากว่ามี คอมเมนต์กันไว้เยอะๆเลยนะครับ ถ้ามีผู้อยากรับฟังและอยากรับชมเยอะ ทางเรา จะจัดทำภาคสาม ให้ได้รับฟังและรับชมกันอย่างแน่นอน แล้วคุณเชื่อหรือไม่ว่า ผีเขมรนั้นมีจริง ไม่แน่ ป่าแถวบ้านคุณ อาจจะมีผีทหารเขมรสิงสถิตอยู่ ก็เป็นได้ คลิปนี้ เพื่อนๆชอบกันไหมครับ หากว่าชอบ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดถูกใจ และกดติดตามช่องน้องมอสไว้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสืบต่อไป ใครอยากฟังอะไร หรืออยากรับชมเรื่องอะไรต่อไป คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ทางเราจะตั้งใจทำ และพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ